สวัสดีครับวันนี้มาพบผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับในช่องการินบ้านสวยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบล บ้านเดื่อ จังหวัดหนองคาย อ่า บ้านสวยเสร็จแล้วครับเรียบร้อย อันนี้สามห้องนอนสองห้องน้ำ ยกพื้นสูงหนึ่งเมตร บ้านของพี่ปุ๊กนั่งอยู่โน่นบ้านหลังนี้พื้นที่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสองตารางเมตรครับราคาก่อสร้างตอนนั้นน่ะ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสน สี่หมื่น สี่หมื่นบาทอ่าหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นบาท ด้านหน้า ข้างหน้านี่กว้าง สิบสามจุดห้า นะครับลึกลงไป สิบสอง เมตรเดี๋ยวผมพามาชมข้างหน้าก่อน ยกพื้นสูงหนึ่งเมตรหน้าต่างอันนี้ใหญ่สองกว้างสองเมตรยี่สิบสามสูงเมตรหกสิบมีเนียมนี้ใช้เป็นสีดำนะครับมีเนียมเป็นสีดำ กระจกกระจกเขียวใสเหมือนกัน สวยนะ บ้านหลังนี้จุดเด่นคือครับจุดเด่นมีระเบียงระเบียงสองสองจุดนะ ระเบียงสองที่นะมีด้านหน้ากับ กับด้านข้างเนาะมีด้านข้างเพราะว่าทางพี่ปุ๊กแกอยากได้แบบชมวิวชมวิวโขงนะโอ้แดดดีมากเลยนะ แดด <laughs> แดดดีนะเอออันนี้ก็จัดสวนได้อันนี้เรา เว้นไว้ให้แกก็จัดสวนก็สวยดีครับสวยดี ส่วนบันได บันไดก็เป็นกระเบื้อง อ่า สีขาว อ่าจมูกบันไดสีขาว เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปชมข้างในเนาะ อันนี้ก็ เป็นอะไรเงี้ยที่วางมาอีกแล้วนี่แต่สวย นี่กระเบื้องลายสวยดี นี่สีดำนะก็เป็นลายสวยครับ อ่าด้านหน้าเราก็มี อ่าเป็นระเบียงแล้วก็มีระแนงบางตาให้นะครับข้างใน มีฝ้าหลุมอีกนะอยู่ข้างบนนี่หนุ่ยเห็นไหม ฝ้าหลุมนะ เป็นฝ้าหลุม ระเบียงเดี๋ยวเราขึ้นไปชมครับระเบียงเดี๋ยวขึ้นไปชม ครับ ระเบียงขึ้นไปชม ส่วนหลังคาหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาหลังคาของ เอส ซี จี ครับ เทาปีกนางนวลตอนนี้ขาดตลาดอยู่นะครับตอนนี้ หายากนะครับสั่งต้องรอมัน สองสองเดือนสามเดือนนะครับ เนาะ ตัวนี้ยังขาดตลาดอยู่กระเบื้องตัวนี้น่าจะร้อยตารางตารางเมตรละร้อยหกสิบเก้าบาทเนาะพี่เนาะ ตารางเมตรร้อยหกสิบเก้าบาทพอเคลือบเข้าไปแล้วมันก็เงา สวยขึ้นอยู่สวยขึ้นอยู่ด้านข้างเป็นระเบียงพี่หนุ่ย เนี่ยเห็นไหม มีพรีเซนเตอร์ด้วย <laughs> ถ่ายเข้าดูระเบียงมีระเบียงด้านข้างนะครับด้านหลังบ้านพี่ปุ๊กจะเป็นเป็นแม่น้ำเป็นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ข้างหลังเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปดูเนาะ นี่ มีโคมไฟเป็นโมเดิร์นครับ ติดโชว์ ติดโชว์ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแต่ตอนนี้ร้อนร้อนนิดนึงครับ <laughs> นี้จุดเด่นนี้มีระเบียงข้างนะไม่ไม่ไม่ใช่เชิงหลังบ้านนะเป็น เป็นข้างบ้าน เนาะเป็นข้างบ้าน นี่เป็นมีระเบียงนะสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบข้างหลัง ไปนั่ง ไอ้นั่นได้ชมวิวได้มา ไป ด้านข้างก็ ตกแต่งตกแต่งตามตามสไตล์การินแหละครับ <laughs> ตกแต่งตามสไตล์การินเลย แกเลือกเป็นสีเทาแต่เทาเข้มนะตัวจริงก็สวย ตัวจริงมาดูได้มาดูได้แต่ตัวจริงสวยเหมือนกัน ก็มีเซาะร่องติดไม้ฝาเชื้อราเนาะ ไม้ฝาเชื้อรานี่ ติดผ้าม่านไปแล้วก็สวยนะหน้าต่างแกแต่ว่ามันถ่าย ไม่นั้นเท่าไหร่เนาะพี่เนาะ มันถ่ายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะมันมีกำแพงข้างบ้านเนาะ เดี๋ยวให้พี่หนุ่ยพาชมด้านหลัง ตอนนี้พี่ปุ๊กเข้าอยู่แล้วนะครับเข้าอยู่แล้วก็เลยมาขออนุญาตแก ไอ้นั่นนิดหน่อยขออนุญาตแกถ่าย อ่ะครับอันนี้ก็เป็นส่วนด้านด้านหลังครับด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านก็มีตกแต่งไม้ฝาเชื้อราแล้วก็เป็นเซาะร่องนะครับเล่นลายเล่นลายบัว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเก็บภาพให้ชมให้พี่หนุ่ยเก็บภาพให้ชมอ่ะ ด้านข้างก็เป็นระเบียง นี่ด้านหลัง ระเบียงนี้มันมองเห็นทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะเพราะมันอยู่ด้านข้างนะไม่ใช่ด้านหลังนะครับ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันพี่หนุ่ย เดี๋ยวไปชมข้างในกันพี่ ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างใน เอาระเบียงก่อนระเบียงหน้าบ้านประตูบ้านปุ๊ตัวตัวนี้เนี่ยยาวหกเมตรห้าสิบกว้างสองเมตรเนาะ กระเบื้องหกสิบคูณหกสิบ นี่ลายสีเทาหน่อยนะครับข้างบนเราจะมีเป็นฝ้าหลุมนะพวกแกเอาเป็นฝ้าหลุมอยู่ตรงระเบียงนะครับ นี่ เป็นวงรีเป็นวงรี มีให้อันนี้แถมให้นี่แถมให้ม้านั่งก็สองเมตรก็นั่งหน้าบ้านได้นะครับ นั่งหน้าบ้านได้ สองจุด แดดร่มลมตกแดดสองฝั่งนี้ก็นั่งฝั่งนั้นได้เออสองฝั่งก็นั่งฝั่งนี้ได้นั่งได้ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเนาะข้างหน้าบ้านเยอะแต่เป็นสวนนะพี่หนุ่ยลองส่องตรงนี้ดูนี่ นี่ ตรงนี้นี่ อ่าเป็นสวนนะจะทำน่ารักนะ จัดสวนน่ารักนั่ง ไอ้นั้นได้นั่งจิบกาแฟได้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ประตูทางเข้าสองเมตร กว้างสองเมตรแปดสิบสูง อ่าสองเมตรนี่ มีเนียมมีเนียมสีดำ มีเนียมสีดำ มาพี่ดุยเข้ามาชมข้างในโอ้สวยนะ สวยนะครับ นี่ กว้างๆเลย ห้องรับแขกของพี่ปุ๊กนะครับห้องรับแขกบ้านหลังนี้นะอ่า อ่ากว้างสี่เมตรยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ คือโซนโซนนี้แกก็เป็นจัดเป็นโซนดูทีวีเนาะดูทีวีโซนทีวีแกใหญ่นะ ก็มีโคมโชว์ติดโชว์นี่ ฝ้าก็จะมีหลุมเนาะพี่มีหลุม มีเป็นหลุมสี่เหลี่ยมแล้วก็อ่ามีไฟซ่อนแล้วก็มีโคมไฟโชว์ตรงกลางนี่สองสองดวงสองดวงโคมนะครับสองดวงโคม สังเกตผนังพี่ปุ๊กนะแกแกจะไม่เล่นสีเดียวนะ แกจะมีควันบุหรี่ตัดควันบุหรี่นะครับเป็นสีควันบุหรี่สองสองสีนะครับตัดกันอันนี้อันนี้ผนังแกเล่นสีเป็นสีออกม่วงนิดนึงออกสีม่วงนะครับก็สวยดีครับสวยดี ส่วนตัวพื้นก็พื้นลายหินอ่อนปกตินะครับ หินอ่อนปกติหกสิบคูณหกสิบตัดบัวกันเปื้อนสีออกบอลเงิน ออกบอลนะสีบอลบอล นะอันนี้ก็จะเป็นผนังอันนี้อันนี้พี่ปุ๊กแกให้ติดเพิ่ม เพิ่มเพิ่มตังค์นะนี่เพิ่มตังค์ แล้วก็ไม่จำไม่ได้เท่าไหร่หมื่นเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะ สีทองมีสีทองคาดด้วย อ่ามีสีทองคาดด้วย เดี๋ยวเราพาชมห้องนอนบ้านหลังนี้สามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำ ฝ้าเพดานสูงนะสามเมตรเหมือนกันนะ พอเดินเข้ามาในบ้านนะครับเดินเข้ามาในบ้านปุ๊บด้านซ้ายมือจะเป็นโซนนั่งดูทีวีนะครับโซนนั่งดูทีวีขวามือจะเป็น ห้องนอนนะ มีคนชอบแบบบ้านหลังนี้เยอะนะครับมี inbox เข้ามาขอก็ ก็เยอะอยู่อยากดูแปลนนะครับนี่ นี่ ห้องนอน ห้องนอนจะมีฝั่งนี้จะมีสองห้องห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองแล้วก็ อาจจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำรวมหนึ่งห้อง อันนี้แค่เข้าอยู่แล้วขอดูได้แค่บางห้องขอดูได้บางห้องเหมือนกันทุกห้องครับขนาดเหมือนกันทุกห้องอ่าเดี๋ยวเราดูห้องนี้เนาะเราไม่เข้าไปหลายห้องดีกว่า อ่า นี่ ขอดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ขนาดห้องนะครับ นี่มีดาวไลท์มีดาวไลท์ตกแต่งให้สี่ดวง ผนังผนังผนังพี่ปุ๊กด้านบนด้านหัวเตียงจะเป็นเล่นสีน้ำเงินนะเล่นสีน้ำเงินเข้ม ผนังห้องก็เป็นสีขาวอยู่แล้วเป็นสีขาวอยู่แล้วครับเป็นสีขาวอยู่แล้ว ก็ตัดหัวเตียงเป็นสีน้ำเงินอันนี้ก็ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ พื้นก็สีเดียวกันกับห้องรับแขกครับ อ่า โอเค ไปเดี๋ยวเราดูห้องนอนอีกหนึ่งห้อง อืมอ่ะห้องนอนที่สองอันนี้คือห้องนอนที่สองนะครับ เราดูแค่นี้เดี๋ยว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 ทองพี่ปุ๊กหายเผื่อมีทองอยู่ข้างใน <laughs> นะอ่ะ ปึ๊บ นี่ติดผ้ามงผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันครับผม ตัวนี้ อ่าชมเท่านี้ก็พอขนาด สองเมตรเก้าสิบคูณเมตรเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็มีกระจกนะครับมีกระจกตัวนี้ก็พี่ปุ๊กก็เพิ่มส่วนต่างไปนะครับ กระเบื้องห้องน้ำแกสวยนะครับลายหินอ่อนนะครับ ลายหินอ่อนสีขาวตัดกับกระเบื้องสีดำในโซนอาบนะครับแล้วก็มีช่องวางสบู่ด้วยนะช่องวางสบู่ใหญ่นะ ใหญ่ดี เบิ้ลออกมา อ่าแล้วมีกระจกกั้นดู หรูขึ้นนะครับดูหรูขึ้น ครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับอีกหนึ่งห้องนอนอยู่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่โซนหลังบ้านนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันนะครับ นี่ประตูแกเป็นก้านโยกหมดนะ ก้านโยกหมดนะขออนุญาตแกนิดนึงนะห้องนี้มีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวขอดูห้องน้ำ เหมือนกันครับตัดตัดช่วงหัวเตียงแกแกแกตัดเป็นสีอ่า สีสีน้ำเงินนะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำนี่ ครับห้องน้ำห้องนี้อ่าห้องน้ำห้องนี้สองเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับเป็นห้องเล็กนะครับแต่กระเบื้องแกสวยนะพี่หนุ่ยเข้าไปดู พี่หนุ่ยเข้าไปดูเลยกระเบื้องผนังเป็นคล้ายๆลาย ลายใบไม้นะ ลายไม้แต่เป็นเส้นเดียวลากยาวเลยเนาะกระเบื้องผนัง ส่วนโซนอาบ พี่หนุ่ยโซนอาบแกก็เป็นอีกสีหนึ่งนะแต่ลายเดียวกันนะเป็นสีเทา อ่ามีชั้นวางมีอะไรอ่ากระจก อ่าบัง แบบโซนเปียกโซนแห้งเนาะ มีกระจกอันนี้ก็เพิ่มส่วนต่างมีส่วนต่างนิดหน่อยนะครับ ครับ ขวามือของผมนะครับขวาขวามือของผมนี่จะเป็นห้องห้องครัวนะห้องครัวเดี๋ยวเข้ามาดูนี่ห้องครัว ประตูไม้ลายลูกฟักนะ นี่ประตูไม้เดี๋ยวประตูไม้ มาเดี๋ยวดูห้องครัวก่อน ห้องครัวก่อนห้องครัวขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับเนี่ย มีเคาน์เตอร์ให้มีเคาน์เตอร์ให้เคาน์เตอร์สีดำ เคาน์เตอร์สีดำสวยนะ พี่ปุ๊กใช้งานแล้ว เรียบร้อยตู้เย็นพอดีเป๊ะเลย <laughs> ตู้เย็นพอดีเลยเนาะพี่ปุ๊กเนาะ พอดีเป๊ะเลยอ่ะ แล้วก็มีห้องน้ำที่สามอีกนะพี่หนุ่ยมีห้องน้ำอีกหนึ่งนะ ไฟดับด้วยเมื่อกี้ ดูครัวพี่ปุ๊กสิ วิววิววิวห้องครัว อันนั้นฝั่งลาวนะครับนั้นฝั่งลาวนะนี่ นี่ ลมเย็นเลยนะ อ่าฝั่งลาวนะเห็นไหมพี่หนุ่ย <laughs> มามา ฮะอันนี้ดูห้องน้ำหน่อยโอ้ห้องน้ำไฟดับครับไฟดับพอดีเลยไม่ใช่ไฟบ้านนะครับไฟหมู่บ้านดับ ห้องน้ำห้องนี้ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ เอาพี่หนุ่ยพาเข้าไปดู สูงครับห้องน้ำนี่สูงเมตรสองเมตรแปดสิบนะครับปูกระเบื้องสุดนะครับ นี่กระเบื้องกระเบื้องอ่าสีดำจะสวยนะ แพงเลยนะกระเบื้องใช่ไหมพี่ปุ๊กกระเบื้องแพงนะนี่ห้องนี้ห้องน้ำนี่ ทั้งบ้านนี่ห้องน้ำแกแพงสุดนะครับ แต่ก็สวยคุ้มค่าแกอยู่คุ้มค่าแกอยู่สวยอยู่ ห้องน้ำห้องนี้ห้องใหญ่นะครับแล้วก็สวยด้วย มีไอช่องนี้ด้วยนะพี่หนุ่ยช่องใส่สบู่นี่แกมีทุกห้องนะ แกมีทุกห้องนะ ช่องใส่สบู่แกมีทุกห้องแล้วก็กระเบื้องตัวนี้สวยครับนี่ ลายหินอ่อนนี่เงาเลยแต่เราเปิดไฟมันดับเนาะแต่ก็สวยอยู่กระเบื้องก็สีขาวนะแกเน้นขาวตัดดำนะขาวตัดดำก็สวยแล้วครับสองสองสองโทนนี้เนาะนี่จะติดกระจกนะ ติดกระจกแล้วก็ มีแผงกั้นครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นกระจกครึ่งหนึ่ง ทองแกตลอดเลยนะแกมีทองเยอะนะ ห้องน้ำทองเยอะทองเยอะไป เดี๋ยวดูระเบียงหน่อย โอเคอันนี้ซื้อเองนะครับนี่อันอะไรนี่ติดนี่ เดี๋ยวไปบ้านอื่นกับมาขอผม <laughs> ทางเดียวแถมให้ผมไม่ได้แถมแกครับแกซื้อเองครับ แกซื้อเองแกชอบซื้อใส่นะครับครับ อันนี้เป็นระเบียงข้างบ้าน พี่ปุ๊กอยู่นะครับสวัสดีแล้วนะครับเดี๋ยวจะว่าเฮ้ยคือมาพออยู่ของบ้านว่าสวัสดีสวัสดีแล้วครับสวัสดีแกแล้วอันนี้ก็ ลมเย็น สบายนะสองประเทศวิวสองฝั่งโขงนะครับ พี่หนุ่ยสวยนะแล้วลมเย็นตลอดว่าพี่ปุ๊กผมพอแน่ใจว่าตอนตอนบ่ายเนี่ยมันแดดมัน มันสาดมันนี่วะ
ประมาณบ่ายสามโมงแดด
ต้องเอาพัดลมอีกวะพี่ปุ๊กต้องมีพัดลมอีกวะ พอนอน <laughs> อันนี้พี่ปุ๊กบ้านแกตอนนี้ล้านห้า ล้านห้าล้านห้ากว่าแต่ว่า ตกแต่งไปเนี่ยน่าจะตกประมาณ ล้าน หกกว่ากับเจ็ดเนาะพี่ปุ๊กเนาะเกือบล้านเจ็ดนะครับถ้าถ้าถ้าไม่ไม่เอากระเบื้องเหมือนพี่ปุ๊กเนาะไม่ตกแต่งแบบว่าอ่า ราคากระเบื้องไม่สูงของตกแต่งไม่สูงเท่านั้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณล้าน หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ดครับประมาณนี้ครับ ล้านหนึ่งจุดเจ็ดเนาะ เอาไปไปก่อนรบกวนเวลาแกไปเอานี้หน่อยพี่อันนี้หน่อยอันนี้ทางทางลงนะบันไดห้าขั้นนะ มีราวสแตนเลสให้ เอาพี่ปุ๊กแกไปแล้วอันนี้แก มีมีม้านั่งมีม้านั่งแล้วมีโต๊ะอีกนะ มีม้านั่งเสร็จเอาโต๊ะมาใส่อีกนะเออโอเค เอา สามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร อืม เนาะ ไป แกขี้อายนะครับแกไม่ค่อยเปิดเผย ออกหน้ากล้องเท่าไหร่แกไม่ค่อยอยากออกหน้ากล้องเท่าไหร่นะครับโอเคหลังบ้านแกนะนี่ หลังบ้านแกเข้าทางนี้นะ หลังบ้านแกเข้าหน้าบ้าน <laughs> หลังบ้านเข้าหน้าบ้านนะอืม ไป โอเค นี่ ส่งได้โอเคพี่ไป ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ก็มีคนรอรอชมอยู่เยอะอยู่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับยกพื้นสูงอันนี้สูง สูงสูงอ่าหนึ่งเมตรนะครับ หลังนี้สูงหนึ่งเมตร ส่งเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามฝากชมผลงานด้วยแล้วก็ อ่าหลังนี้ก็มีเหตุล่าช้าอยู่นิดหน่อยมีเหตุล่าช้าอยู่นิดหน่อยนะครับเกิดจากพวกโควิดพวกอะไรอย่างนี้นะครับก็ส่งบ้านพี่ปุ๊พี่ปุ๊กล่าช้าไป ก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ ผิดพลาดประการใดทางการเรียนก็ขอปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ ฝากด้วยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เบอร์โทรผมเบอร์โทรผมศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้านะครับแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจะเจอลิงก์นะครับติดต่อสอบถามเข้าไปในเพจได้นะครับ รัตนะเนาะพี่เนาะเฝ้าไร่รัตนะ ส่งต่อไปนะครับไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ผลงานด้วยนะครับใครที่สนใจกำลังที่จะสร้างบ้านอยู่ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสได้เจอกันนะครับมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ <laughs> เอาขอบคุณครับ